สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปตั้งแคมป์กันที่ Wine Camp จังหวัดสระบุรี เป็นสถานที่ที่ชาวแคมป์ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาถึงเราต้องเช็คอินก่อนนะคะ แล้วก็ต่อด้วยหาสถานที่ตั้งแคมป์กันเลย เริ่มตั้งแคมป์กันแล้ว เดี๋ยวเราปล่อยให้ผู้ชายทำไปนะคะ แล้วส่วนเราผู้หญิงแล้วก็นั่งพักสวยๆ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เสร็จแล้ว นั่งพักเหนื่อยกันดีกว่า ตอนนี้ก็ตอนกลางวันแล้วนะคะ แดดเริ่มร้อนแล้ว แต่ก็ถือว่าไม่ร้อนมากนะคะ มีน้ำตกลำธารอยู่ข้างหน้าก็ยังมีความเย็นอยู่นิดนึง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ ตอนนี้ชาวแคมป์ก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้ว สถานที่เริ่มเต็มแล้วนะคะ ตอนแรกที่เราเข้ามายังไม่ค่อยเยอะเลย ตอนนี้คือเริ่มจะเต็มแล้ว ส่วนค่าบริการนะคะ ค่าบริการลานกางเต็นท์นะคะ คิดคนละ สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็มีจุดบริการห้องน้ำ สาม จุดนะคะ แยกเป็นชายหญิง มีไฟฟ้า มี ไวไฟ มีที่พัก โดยติดลำธารด้วย ให้บริการด้วยค่ะ มื้อเย็นวันนี้เรามีหมูกระทะค่ะ ก็ของที่นี่นะคะ เราก็จะสามารถสั่งกับทางแคมป์ให้มาส่งได้เลยนะคะ จะบอกว่าหมูกระทะที่นี่คืออร่อยมากจริงๆ น้ำจิ้มคือดีมากค่ะ หมูนุ่มอร่อย เดี๋ยวทานเสร็จเราก็จะไปฟังเพลงกันนะคะเพื่อนๆ
ผูกพันจนเกินกว่าจะอธิบาย จะมีบางคำที่เหมาะสมบางอารมณ์อยากจะใช้วันนี้มีอะไรจะบอก ก็คิดกันนานหากมันยังคงอยู่ตรงนั้นคำเฉยๆหมดความหมายไม่มีอะไร บอก
สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นค่ะ ชาวแคมป์คงไม่ค่อยอยากเจอกันมากนักเท่าไหร่ ฝนตกหนักมากเลยค่ะคืนนี้ และคืนนี้เช้าแล้วค่ะ วันนี้มีอะไรกินบ้างนะพ่อครัว กางเองเก็บเองนักเลงพอค่ะ คุณผู้ชาย โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ Wine Camp บ๊ายบาย